กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตุกเกมก็อยู่ผมดราก้อนบอลเวอร์ชั่นมาแล้วนะฮะ store ไทยใหม่ล่าสุดนะฮะแจกโค้ดแล้วก็แจก VIP8 นะฮะแล้วก็แจก UR ด้วยตัวละครนะ UR เนาะโคตรเท่เวอร์ชันนี้ใครไม่เคยเล่นนะเข้า store ไทยแล้วนะฮะ โคตรแจ่มเลยนะฮะ มาลองลุยกันเลยนะฮะก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up ในทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะตอนนี้ร้านเรารับเติม MyTale นะฮะที่เราเล่นกันนะเป็นเกมนิยายของฝรั่งนะแนวตั้งใครต้องการเติมแพ็คไหนก็ ทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการไม่ว่าจะเป็นแพ็คไหนนะแพ็คเด้งก็บอกพี่เขาได้นะ แล้วก็ให้พี่เขารวมแพ็คเอาอะไรเงี้ยนะยังไงก็ยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะแล้วก็ฝากร้านเติมเกม Top Up ด้วยครับเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานก็ต้องโอ Top Up นะครับผม นี่มาถึงครับผม นี่หลายๆคนเคยเล่นเวอร์ชัน store นอกมาแล้วนะแต่อันนี้มุดมา store ไทยเปิดจริงแล้วนะฮะอันนี้เปิดจริงแล้ว อันนี้ store ไทยล่าสุดเลยนะแล้วก็แจก VP8 ด้วยปกติเข้า store ไทยไม่ค่อยแจกอะไรนะอันนี้มาแจก VP8 นะแล้วก็ UR ได้ตัวละ UR นะฟรีๆนะเดี๋ยวไปดูกัน มันแจกยังไงแล้วก็ใส่โค้ด นะฮะ เนี่ยแบบสวยมากครับเวอร์ชันนี้ใครไม่เคยเล่นนะสนุกมากนะเป็นเวอร์ชันที่สนุกสนุกสุดๆเลย แต่ให้ดีต้องมีภาษาไทยด้วยนะเนาะ นะฮะ คนที่ชอบการ์ตูนดราก้อนบอลไม่ควรพลาดนะ เข้า store ไทยมาใหม่แบบนี้ก็ ฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไปเลยแล้วก็มีโค้ดแจกนะฮะ และที่สำคัญแจก VP8 เรามาดูว่าของใน VP8 มันมีอะไรบ้างแล้วก็เพชรตึงๆนะฮะ น่าจะประมาณ 5,000 เพชร เนี่ยสกิลอะไรแบบโอ้โหอลังการจัด สวยนะเวอร์ชันนี้เราเล่นกันนิดเดียวเองอ่ะไม่ได้ยาวด้วยนะ store นอก มันมาพร้อมกับเกม อื่นพอดีเลยนะที่เราเล่นหลักอยู่แล้วนะ อันนี้ใครไม่รู้นะผมไม่ได้ดูการ์ตูนดูถึงตอนบูร่างผอมก็ไม่ได้ดูอีกเลยนะ ปาดสู้กับโงกุลเนี่ย ไปเยี่ยงเนี่ย เคมแนว อะไรวะ เฮ้ยมาถึงแจกเลยเหรอ <laughs> นะผม เดี๋ยวเล่นไปก่อนเนี่ยเดี๋ยว VP น่าจะแจก ไม่ในกระเป๋าก็ อะไรสักอย่างเนี่ย เป็นเวอร์ชันที่สวยมากเนี่ย เล่นสนุกเวอร์ชันนี้ หลายเวอร์ชันก็สนุกแต่ว่าบางเวอร์ชันภาพสวยก็จริงสวยมากมากเลยแต่ว่าติดด่านเป็นว่าเล่นเลย อันนี้มาถึงก็ให้ฟรี summon ก่อนเลยนะ ได้บูมาเหมือนเดิมเหมือนเซิร์ฟนอกเลย บูมาก็ ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะแต่ช่วยฮิวได้ ต้องหาตัวซ้ำเยอะๆ เพราะตัวฮิวเกม นี้มันหายาก ครับเอาบูมาลงไปนะ เรียบร้อย ง่ายจัด เหมือนมันปรับภาพให้สวยขึ้นเลยนะตอน store นั้นไม่ค่อยสวยว่ะ store นอกนี่ store ไทยเนียนกิ๊บเลย นี่กดคูณ2ได้แต่คูณ3ได้เลยครับผมตั้งแต่หัววันเลยฮะ นี่เบจิต้าหัวแดง <laughs> เดี๋ยวกดคูณ3เพื่อความรวดเร็วเนาะผมจะไปหา ใส่โค้ดแล้วก็ดูว่า VP8 รับตรงไหนนะฮะ ส่วนใหญ่ก็รับตรงพวกเงินพวกเพชรพวก ตั้งค่านี่แหละนะ นี่ฮะมาแล้ว ผู้เฒ่าเต่า อันนี้ store ไทยนะฮะย้ำเลย store ไทยล่าสุดเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้วยว่ามันจะมี ภาษาไทยไหม นี่ฮะผู้เฒ่าเต่าเป็นแท้งนะฮะ store นอกก็ไม่มีภาษาไทยนะผมว่าไม่น่ามีหรอก ถ้าเกมมันจะมีมันก็มีตั้งแต่ store นอกเหมือนกันนะฮะอันนี้ไม่น่าทำภาพบรรยากาศเกมแบบนี้เลยนะฮะ สวยอย่างนี้เลยนะฮะ เฮ้ยอันนี้รับฟรีป่ะเนี่ย อ๋อ 1-4 อันนี้คือเล่นด่าน 1-8 ได้หัวแดงฟรี1ตัวนะครับผม โงกุลล่างหัวแดง อันนี้ครับมาแล้วครับของฟรี ของฟรีไม่มีดีในโลกนะฮะได้เบจิต้าร่างกากมาแล้ว เดี๋ยวเกมยังสอนอยู่ ใส่เข้าไปฮะ อัพเข้าไป นี่ครับก็ได้ skill มาใหม่นะ1 skill เหมือนเกมทั่วๆไป ไปครับรีบก่อนนะมันสอนนาน นี่ได้ buff เผานะครับผมประมาณนี้ buff สายใครสายมันนะครับผม Back กลับไปครับผมนี่กล่อง FK นะฮะ รับไปเรียบร้อย ไอ้เหี้ยสอนนานจัด <coughs> ใส่อาวุธนะฮะรวดเร็ว แค่ต่อยธรรมดาก็ชนะแล้วเนี่ยเพราะว่า ศัตรูมันยังนิ่มอยู่นะเลเวลมันไม่สูงมาก อย่าบอกนะสอนจนดัน 1-8 เลยอะ นี่ไงมันแจก UR มา1ตัวแล้วนะ อย่างที่เกมเขาบอกว่าแจก UR 1ตัวแล้วก็ VP8 นะฮะ เพชรอีก อันนี้ก็รับของนี่ไงนี่ เพชรอีก 5,000 นี่ไง ได้แล้วนะฮะ ดูว่ามันแจกเพชรเยอะมากเลยทีละ 2,500 2,500 แต่ว่าเปิดกระชาทีละเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่า store นอกไม่ได้แจกอย่างนี้นะ store นอกแจกน้อยมากครับ มีเข้า store ไทยแจกกระหึ่มเลยนะฮะ น่าเล่นนะฮะนี่น่าเล่นมากเติมเงินได้ด้วยนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวนี่ไง redeem code เจอเลย <laughs> ใส่ตรงนี้หรือเปล่าดราก้อนบอลอะไรสักอย่างวะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะ ไอ้โกคู2023นะฮะ โกคู2023เฮ้ยโค้ด error ได้ไงอ่ะ บาย แสดงว่ายังใส่ไม่ได้หรือเปล่านี่โค้ดมันอีกโค้ดหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย นี่ my code โค้ดนี้ต้องเล่นไปสักระยะเดี๋ยวค่อยใส่นะโกคู2023นี่โค้ดข้างบนมันก็มีนะ หรือว่าผมใส่ผิดทางวะ AB 51 T7 ใส่ผิดหรือเปล่า มันบอกว่าอะไรนะ แกนน็อตใส่ไม่ได้ต้องมีเลเวลหรือเปล่าผมว่าต้องเลเวลถึงหรือเปล่า เดี๋ยว โค้ดลองใส่2โค้ดนี้ดูนะ ทำไมไม่ได้วะ ผมว่าเลเวลมันยังไม่ถึงให้ใส่หรือเปล่าเนี่ยประมาณนั้น เนี่ยโกคู2023นี่ Only chapter เห็นไหมมันต้องผ่าน chapter ก่อนใช่ไหม เนี่ยมันบอกว่า ต้องผ่าน chapter ก่อนนะประมาณนั้น ไม่เป็นไร ไปดู VP ก่อนนะฮะ ผ่าน chapter ก็นี่เดี๋ยว 1-8 หรือเปล่าวะ น่าจะจบด่านหนึ่งครับค่อยใส่โค้ดนะ โอเค เติมเงินครั้งแรก เดี๋ยวผมหา ตรงไหนแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวนะ กลับหน้าหลักนี่ไงซิตี้นะผมVP ตรงไหนวะ อ๋อ แม่ง เดี๋ยว อันนี้รับ quest ก่อนนะ มันสอนอยู่นะฮะ ไม่รู้จะสอนอะไรเยอะแยะ แจกเยอะนะฮะ ไม่เหมือน store นอกครับ store นอกแจกนิดเดียว นี่แป๊บเดียวได้เพชร10,000แล้ว ไหนว่า VP Limited ฟรี อยู่แถวๆนี้แหละ ก็รับไปเรื่อยๆนะ นี่ฮะ VP เจอแล้ว นี่ VP 8 ใช่ไหม นี่รับเลยกล่องนะฮะ นี่เศษของที่อัพ นี่ VP 7 แจกตัวอีก แจกเศษ ไม่ใช่ตัวแจกไปแล้ว นี่ครับ เซิร์ฟไทยนะฮะ แจกโคตรเยอะนะครับผม ใครอยากจะเล่นดราก้อนบอลแซดดีๆนะฮะ มี VP สโตร์ไทยนะฮะ นี่เลย เวอร์ชันนี้เลย เนี่ย ดูรับ VP 8 เน้นๆ เน้นๆ โอเคนะฮะเรียบร้อย นี่เราก็อัพตัวละครเราได้เลยนะฮะ นี่ ร่าง UR เบจิต้าหัวฟ้านะฮะ ใส่ให้เต็มเหนียว เฮ้ย ทำไมมันกดแช่ไม่ได้ นี่ฮะ ไปดิ มันไม่กดแช่อะทุกคน เอาแม่งร้อยเลยไหมพลัง <laughs> น้ำยาเรามีเยอะมันให้ทำเต็มหนึ่งตัวเลยอะแบกได้เลยอะ หมดแล้วแค่นี้ เดี๋ยวผมไปเปิด มี shop นะครับผม ซื้อนะเรามีเพชรเยอะ โอ้มันแจกเพชรเยอะมันก็ใช้เยอะนี่ว่าโอ้มันปรับ rate เพชรนี่ว่านึกว่าโอ้โห ใช้เยอะใช้เยอะ แจกเยอะก็ใช้เพชรเยอะเห็นไหม store นอกแจก50 20อะไรเงี้ย โอเคแจกเยอะก็ใช้เยอะว่ะ ดูดิ เห็นไหมแจกที่เปิดกระชายอีก100 กว่าใบนะฮะ แจกเยอะมาก เฮ้ย100 ใบนี้มันไม่ได้ตัวดีๆสักตัวเลยเหรอ โอ้นี่ร่างซ้ำเอาไว้กินนะฮะ เฮ้ย <laughs> มีแต่อะไรวะ มาได้มาแล้ว1ตัว เฮ้ยได้2ตัวเองอ่ะ3ตัว ไม่ซ้ำเอ้ยซ้ำแล้ว กาชา100 กว่าใบนะครับผม ด็อกเตอร์ ถ้าไม่ได้ก็รีนะ หาตัวซ้ำเยอะๆดีกว่า หมดแล้ว กาชา100 กว่าใบเลยนะฮะนี่ ประมาณนี้นะฮะ gameplay คร่าวๆต่างๆ เดี๋ยวเอาตัวละครผมไปลงก่อน ออกไป ออกไป มาตัว UR เรา มา ด็อกเตอร์มา มีไหม หมดแล้วนะฮะ โอ้โหร่าง UR แจกร่าง UR เบจิต้าหัวฟ้า แม่งโคตรแรงอ่ะ ดูดิเตะเป็นหมื่นเลย ต่อยธรรมดาเป็นหมื่นนะฮะ ด็อกเตอร์บอกไม่ได้สอยเลย ดูดิ ไอดีทุกคนจะต้องมีเบจิต้า UR ร่างนี้แล้วเจอกันนะ ที่เหลือก็แล้วแต่โชคชะตาได้อะไร แต่ว่าผมว่าถ้าอย่างเงี้ยรีดีกว่า แม่งไม่ได้ตัวดีๆเลยนะฮะ ได้ด็อกเตอร์ฮิลนี่ว่า เอ้ย buff ด็อกเตอร์ buff นะฮะ โอ้ได้เห็นท่าไม่ตายเลยเว้ย งานไวนะฮะ จบหรือยังนะฮะ อยากดูว่าโค้ดมันใส่ได้ไหมจบดัน อ๋อฮิวด้วย buff ด้วย ด็อกเตอร์ฮิวตัวเองเนี่ย อุ้ย ด่ามันเยอะมากครับผม นี่ก็รับของไปนะ นี่ออก หาของนะประมาณนั้น 13 เลยเหรอ 14 15 16 เอาให้จบนะผม อยากรู้ว่าโค้ดมันใส่ได้เปล่า ศัตรูเริ่มตึงครับต้องให้เบจิต้าล่ออยู่คนเดียว เพราะเราไม่ได้อัพตัวอื่นเลย แต่จะมีท่าไม่ตายข้างบนด้วยนะครับ ใส่ท่าไม่ตายได้ นี่ได้เจอดูท่าไม่ตายแต่ละคนแล้ว งานดีครับ สโตไทย มาแล้วจ้า น่าจะมี store น่าจะมีเซิร์ฟเดียวอยู่นะตอนนี้ มันไม่เห็นมีให้เลือกเซิร์ฟเลย มาถึงก็ให้กดสตาร์ทเลยนะ นี่ไง เจอแล้วลิง โอ้โห เตะทีเดียวลิงตายนะฮะ เฮ้ย เราผ่านไหม ผ่านมาแล้วหรือเปล่า จบแล้วมั้งเนี่ย ด่าน2แล้ว เดี๋ยวเราไปใส่โค้ดดูนะครับผม ทำดีมากอะเกมนี้ 2จุดหมาย อุ้ย มันให้ไปทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ หาเงิน โอ้โห มีร่างผู้เฒ่าเต่าแจกร่างผู้เฒ่าเต่า UR ด้วย วันที่2 โอ้สุดยอดเลยอะดูดิ เองเอาเรื่องว่ะ จดหมายอะไรวะ จดหมายก็แจก แจกไหม ทำไมกดรับไม่ได้ล่ะ เฮ้ย กดรับไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวดูใส่โค้ด Basic Setting ภาษา โอ้มีเกาหลีไม่มีไทยครับผม เวรกรรม เซิร์ฟเวอร์ดูตรงนี้นะฮะ โกคูนะฮะ ZZZ แดงแล้วด้วย Redeem code อ่ะ ใส่ไป ใส่ไม่ได้ครับ โค้ดมัน error ไม่รู้เป็นไรนะฮะ แปลกมากเลย แล้วก็ลองใส่โค้ดนี้ดูแล้วกันนะฮะ ยังไงก็ ประมาณนี้แหละ งานดีมากๆนะ บอกได้เลยว่าสุดยอดมากนะฮะ ยังไงก็ มาลองเล่นดูแล้วกัน ใครชอบดราก้อนบอล Z แจกเยอะๆนะฮะ กาชาแจก100ใบ100กว่าใบด้วยนะฮะ ก็ตามนี้เลยมาลองเล่นได้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ